สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนสุบองสุบอนที่เขามาหับชมสบายดีเด้อพี่น้องตอนเที่ยงเที่ยง เมื่อกี้โทรหาเด็กๆเฮ้ยบ่ได้เจ้าสิมานะสิชวนไปย่างเขียดแล้วว่าซั่นน้องหลีกับน้องแมมพี่น้อง โทรไปหาเพิ่นเอาอะไรคิดฮอดเจ้าเด้แต่ว่าพากันไปลากบักแตงบิดบักแตง อันบักแตงเฮาปลูกกันได้แม่ทุกเพิ่นพากันบิด ตอนนี้ก็อยู่ในเฮือนพี่น้องอีแม่เรากำลังสิเก็บ ผ้าห่มแล้วก็อิหยังเข้าตู้เข้าที่เข้าทางหั้นนะยังบ่เข้าเฉพาะในเฮือน ล่าสุดพี่น้อง
เอออันนี้ละลายอันนี้หรอป้าถึง
อีแม่เก็บอันนี้
เก็บมันได้กินแล้วมันกระบุแล้วเราบ่เก็บออก
มาเก็บอันผักขวัญ
เก็บแนวกินออก
เอามะกล้วยข้าวต้ม อย่ามันบูด
บ่เป็นหยังเก็บเอาไปกิน
ไข่ก็มี
ยังบ่หมด
มีไข่มีขนม
ตรงนี้บอกลายๆนั่นนะผม
มีเครื่องคู่
มืดเลยบ่ เบิ่งก่อน
ข้างนั้นมีบ่
นี่ค่ะ
ตัวนี้ก็ยังมีพี่น้อง ตัวนี้เราก็ยังบ่ทันได้เก็บเลย นี่มาเก็บเอาตัวนี้ ตัวนี้ก็หลายผู้ตัวนั้นก็ยังบ่เบิดสิได้เครื่องคู่หนึ่ง
ถือว่า หลายแนวหลายอย่างนะตุ่มขนม แหมเดี๋ยวกันแต่เก้านะเขากาเตอันนั้นได้อันผูกแขนแล้วเดี๋ยวเป็นพากันเอาเลยยุ่งยิงยุ่งยิงเด็กน้อย
เออ
เออ อันนี้เป็นเรือลายอันนี้
เลือจริงๆเครื่องคู่เด้เดี๋ยวมากล้วยมาอิหยังอะโอ้ยอย่าไปตั้งแถมเปื้อนได้เลย โถ
กระตุ่มก็ใส่บอกเรือลาย
สิเครื่องคู่เบิ่งแหน่ พอเก็บออกแล้วแหละ
ใส่ระเบิดแล้วบ่ขาวกันนี่เบิ่ง ยังอยู่เด้
ฮะ
บ่ กระตุ่มยังอยู่เด้ เออผายอันนี้จบอัน บูชาโอ้ยอันเช่าโอ้ยอันนี้ก็ซื้ออันนี้ยังลายอันนี้
ภายนี่แล้วสูตรอยู่
งามเลย ไปเออกระจูดแล้วเห็นมันจูดควรจูดนั่นดิ
บ่ภายนี่เป็นอะไรแล้วสูตรอยู่
นี่ ชมพูนะ
บ่แม่นเนาะ
แม่นบ่จังแหละจากเรียนเราออกมาแต่ชมพูจ้ะเราทักกัน
โอ้ยชมพู่ยังก็บ่ให้จัดแต่เฮิงอะ
เออบ่แม่นเนาะ หรือเราทักไว้บ่จักจังเลย
มีแต่
บ่แล้ว
สิเอาเมื่อให้น้องเนยก็ จักสินกับน้องหลีป้าได้เครื่องคู่ บ่เก็บแล้วเอามาบักกล้วยกินนี่
เครื่องใส่
เขาบักกล้วยซองมาพี่น้องไปกิน
ไข่เป็นยังอยู่
ข้างนอกนะเขาที่เขาทางเบิดและเหลือแต่เฮาสิเก็บเข้าตู้ไว้พวกหมอนอิหยังหั้นนะ เหลือแต่ในเฮือน เฮาเอาออกไปให้ แม่ใหญ่แล้วก็ ญาติพี่น้องมูลแล้วก็ พอหลังเลิกงาน เฮาก็สิมาเก็บเข้าตู้ไว้คือเก่า รูปน้องนัด <laughs> ในเฮือนอยู่บ้านน้องน้ำพี่น้อง น้องน้ำซึ่งหลายคนก็คอมเมนต์มาถาม จนไปได้น้องน้ำสิกลับเมื่อเด็กหน่อยคิดฮอดแล้วว่าซั่น <laughs> ยังบ่ทันได้ฮอด3มื้อพี่น้องเฮาก็เมื่อพุ่นก็ คิดฮอดทางนี้เที่ยวไปเที่ยวมาหั่นแหละ เราจะได้เข้า ก่อนผมอีแม่เป็นคนตำเองได้ตัวนี้แม่นบ่แม่ เพิ่นตำเองกับมือเพิ่นตำหูเพิ่นเด้หูบ่เขาห้องหยังแม่ หูเนาะ เพิ่นตำเองเพิ่นได้นี่ผ้าห่มแพงเพิ่น <laughs>
คือได้หลายคือยังสามผืนแต่ละมด
สามผืน
เหลือสามผืน
เพิ่นตำผ้าห่มเองตะกี้นั่นนะมัน มีหูเพิ่นเด้หูแม่ใหญ่แต่เขาตะกี้อีแม่เพิ่นไปตำเป็น เฮานี่ตำบ่เป็นดอกผ้าห่มพวกเสื้ออีหยังนี่เพิ่นก็
หลาย
อันยัดเองเพิ่นได้ยัดเองทั้งเบิดเลย พวกเสื้อพวกหมอนนี่ยัดเองเนาะแม่ มีแต่ซื้ออันแต่อันนี้มา ซื้อแต่ผายมา ซื้อแต่ซบมันมาหมอนนี่ก็ยัดเองเก็บไว้หลบผ้าห่มเดี๋ยวมันมีพื้นใหญ่อยู่ในห้องเดี๋ยวไปเอามาก่อน มันบ่มีไผตู้ หึ
เดี๋ยวเขาได้อยู่
เพื่อมอนจะอีกบ่ บ่เปิดทั้งหน้าเขาแน่
มอนยังไม่เอาเข้ามอนสติ
สายก็เอาไว้อยู่ยังบ่ทันนั่นน่ะไว้เลย อยู่ในเฮือนพี่น้อง นี่ก็หลายหน่วยสวนน้ำก็ยังเหลือคือเก่าเสียไปคืนเขาเขายังบ่มาเก็บ2มื้อเลยอยากไป
มันเหลือเท่าไรจะแพ็กหนักเลย
30กว่า
ปุ๊ แล้วว่าวาง10ปลายแพ็กตัว
บ่ 30กว่าแพ็ค
แต่ 30เอามาเป็น
100
50เป็นร้อยหก
สั่งเขาน่ะ 70 เขาเพิ่มมาอีก20กว่าแพ็ค
โอ้เจ็บคอ เจ็บคอเจ็บมือ เหลือโดน
เหลือไว้แหละดีเนาะงานกะ น้ำส้มก็ยังเหลืออยู่ได้นี่โอ้ยโทษด้วยพี่น้องมันหันกล่องไว้โพด น้ำส้มก็เหลืออยู่ หาตู้ผู้พี่กี่แพ็คเหลือแพ็คหนึ่งให้แม่ให้ป้าไปขวดหนึ่ง น้ำส้มน้ำหวานนั่นนี่ยังเหลืออยู่พี่น้องเอ้ย
ตัวเสือ เสือมากินนี่แหละจะไป
เออแม่เพิ่นเอาไว้น้ำสไปายไว้กินอยู่
ควร
แล้วจักแพ็คอันนี้น้ำ
จะไปแค่นี้
อ๋อเพิ่นเป็นกระเพาะกระเพาะเพิ่นขึ้นแล้วว่า นอนก็บ่ได้ยามคืนมาแหละ
จ้า
แม่น่ะเป็นโรคกระเพาะ
บ่ได้นอน
เฮาก็เป็นคือกันมื้อก่อนสิเข้าภาคควรน่ะมื้อคืนแรกเลย โอ้ยนอนแนวใดก็บ่ได้พี่น้องออกฮ้อนออกร้นโคตรอยู่จังมันปั้นอยู่ มันบ่ได้กินข้าวหั้นนะเป็นหยังคือบ่กินอีกแล้ว เวียกงานหลายอย่างนั่นแหละย้านเฮาน่ะบ่ได้กินน่ะบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องขอแค่ คนมาในงานน่ะให้ได้กินได้อิ่มแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮานี่สิอดนี่ยามัน
กูนางงามผ้าห่มอันนี้
อีแม่งามผ้าห่มอันนี้
อยากได้อันนี้นะผ้าห่มนี่ห่มลาย งามนะผ้าห่มไทย
คันไปเห็นที่ตลาดก่อนจังสิซื้อมาไว้ เพิ่นมักอันผ้าห่มแนวนี้แม่นะ ตุ้มอุ่นได้นี่ยามหนาวน่ะบ่ต้องห่วงเลยจ้าพี่น้อง
อัน
อุ่นแฮง
เอากูไป เพิ่นไปกรุงเทพก็มีใหญ่เพิ่นเพิ่นซื้อมาให้ ตัวนี้เพิ่นซื้อมาผ้าห่มมันให้ช่องพื้น
แล้วก็
มันกับปันกันมันก็เมี่ยง
เรือที่เรือนี่ก็
จังหวะ
ตู้ เรือเสือจะเครือนี่
บ่หลายนะมันซี่
แล้วสีเครือ ก็มื้อนี้ก็อัน คันมีนุ่นก็ยัดอีก เอาบ่อันนี้
ส่งมา
เสื้อนี่แต่สิยัดอยู่เฮาเห็นในปากซองเขาขายหลายอยู่
ส่งมาอีกเพิ่น ตะกี้ก็เบิ่งหกตะกี้ก็
เออ
สิยัดไว้อยู่กับมันมี โอ้เต็มคักอะไรบาด
เยอะมอนบาดนี้ตู้ก็สิบ่พอแล้วเบิ่งแหน่
เอาเข้าจนเต็มเลย
ยัด ส่วนตู้ตัวนี้พัดตู้เป็นเสื้อผ้าซุมเฮาหั้นนะป๊าดยังอยู่เด้นี่พวกเตาพวกหยังนี่ยังบ่ทันได้เข้านี่เสื้อเครือหนึ่งนี่แม่
เอออันนั้นเขาเอานั่นเขาเอามา มาขอครับ มันเป็นของกูเด้อของเขา
เออ
แต่มันมีอยู่แล้วไปสาดเสื้อก็เอามา
นี่
แม่นถึงบอลได้สาย
นี่ ของเฮาอยู่ตัวนี้
บ่แม่นตัวนี้ก็ห้า
นะ
ก็ปืนตัวหนึ่งนะนะหุ่นเนาะก็เอาเขานะ
เออยังบ่ทันได้ฮอด3มื้อ
เออตามมันคือ
อันนี้สิเป็นเตาพี่น้องน้องเนยมาแล้วก็กอดแพงเตาอันนี้ อัน
ทางไฟก็อีน่าคือกันแหละ
เต่าเฮาตัวนี้แห้งกะใหญ่พี่น้อง <laughs> เป็นคนที่มักสะสมเต่าเนี่ย <laughs> ตัวบักใหญ่เองได้นี่
กันนั้นมาอีกอันนี้เราไปนอน มาก่อ
เต่าอันนี้ก็เป็นหมาอันนี้นะสิบอกให้พี่น้องฟังซะ อันนี้เป็นอีหยังอัน หมู่เขาซื้อให้เนาะ หมู่ที่แอบมากเฮาแต่ไปทำงานอยู่กรุงเทพไปทำงานบ่อนเดียวกันอ่ะเปิดเผยซะพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเลยซื้ออันนี้ให้ เราก็เลยถือมาแต่กรุงเทพพู้นแหละ แต่สมัย16ปี เขาซื้อไว้ให้นะแต่เฮา16ปีตอนนี้ก็ สิเข้า23แล้วได้นี่ อีกบ่กี่เดือนนี่เฮาก็สิเข้า23แล้วเนาะเฮาเกิดเดือนมีนา วันที่1เดือน3บ่ เหลือแต่หมอนบัดนี้ เอาแล้วอีแม่สิได้ไขฟังนี่อีกแล้ว สิเป็นหูปน้องนัด อันนี้ไปเที่ยวพระธาตุโพนกับ อีแม่แล้วก็เฮานี่เฮา ก็คือขาวแท้ <laughs> เบิ่งในกล่องน้องนัดพี่น้องอันนี้แม่ พระธาตุโพน
พักเด็ดๆใช่ไหม
เด็ดอีพี่น้องเข้าไปนะ
ตามันเด็ด
จะเฮือนหินเลยจ้ะเออจะไป
เดินเองบ่ได้ไปมีแต่ไปแต่บ้านอันนั้นเด้
เออระวังเด้ออันนั้น
ได้บัตรผู้อันนี้
นะวัดผู้บ่นะ
นี่บัตรผู้มันไปเที่ยว
เออ
ตอนนั้นมันเป็นดิจิตอลนั่นเบิดนะเป็นเฮือนนะเฮือนโบราณ
ใช่ ตั้งแต่ปี2016เนาะถือเด้อแม่มันแตกเลยเฮายัน มันเป็นกรอบมันก็
อันนี้นะมันเป็นโบราณแต่กี้นะที่ว่าไปเลาะเบิ่งนะ
เออไผพาจะไปก็
ยานะ
เออตัวเจ้าไปหากใส่หัวไป หากใส่หัวไปละ
ไป
อีแม่เหมือนเมารถพี่น้อง เมารถ
ฝรั่งมันโยโย่โย่นะ
เมารถไปจองคอสิหากเออ
เนี่ยแต่ฝรั่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขอโทษนะเป็นไรได้อพี่น้องกล่องก็อยากสั่น
มันเต็มแล้วเข้าใจบ่ได้จังหวะนี้
แน่เห็นอะไรบ้านี้
มันเลย
จัดเสือจัดหมอนเขาตู้ไว้
มันต้องคือเป็นตู้หนึ่ง
โอ้ยแตกแตกแตก
เนี่ย
น้องนาแต่ยังน้อย ผมก็บ่ได้มีดอก
บ่มีผมจะยังหน่อยนะ
น่าก็สิมีตอนใหญ่
มีเพื่อนลงมากู้มีคนยังหน่อยนะ
ก็ตัดให้หลายเถื่อเนาะ
มันบ่ได้ตัดมันต้องบ่มีเองนั่นแหละ แต่มันยังหน่อยนะ
ผมอึด
ผมกี่อึด
บางคนนะผมดกแต่ยังน้อยเนาะคือลูกดินนะ คือน้ำไข่มุกอะ ดกแค่ได้เกิดมา <laughs> เบิดแล้ว
แล้ว เต็มตู้ก่อน
ที่เรือได้สะ เรือได้นี่ถ้าได้หน่วยบ่ ตุ๊กตาเฮาก็ยังบ่ทันได้เอานะ เต่าอีหยังก็ยังอันคือเก่าอยู่
ก่อนแล้วเดี๋ยว
อยู่ในเฮือนพี่น้องโล่งๆดอกบ่ได้
บ่มีหมองไหว
อิหยังดูหรานี่สิเป็นตู้เสื้อผ้าเฮาเสื้อผ้าเฮากัน อัน บ่ทันได้เก็บมาพับเลยเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิเคลียร์อยู่มันหลายมื้อแล้วยังบ่ว่างเคลียร์ มันสิเป็น ตู้อุ้ยติบข้าวเนาะติบข้าวลืมมาเก็บมาไว้ตู้คือเก่า ข้าวแห้งได้แม่เฮ็ดแล้วได
จ้ะ
สาดได้ซะเฮาเอาขึ้นไว้พุ่นได้เฮาบ่จัก
โอ้ นั่ง
เพื่อออกเลือดไปสาด
จะเอาขืนมันจะเทิง
เออ ในเฮือนพี่เนาะ บ้านน้องน้ำก็เลยบ่ได้ใหญ่ดอก แคบ พื้นที่ก็คับแคบ แค่นี้มาจักเสาของแม่เฮือนเฮานี่
12
12เสา
เอาหนึ่งกับสาม สามสอง 8 2 9 3 4 12
12เจ้าสิไว้เฮือนหน่อยบ่ หรือแนวใด อันได้คันนะเออมื้ออื่นจะเอาไปคืนแล้วเนาะ
เอออันมืออื่นจะสิเก็บอันนั้นนะวิทย์สามคืนมืออีกมือแรกวิทย์สมมติ
เฮาแล้วเป็นคนเอาขึ้น
แป้งได้ต่างกันเลยนะ
เท่าไรนี่จะซื้อ
ผืน350
พื้นหนึ่งอะนะ
มันบ่มีสาดถูกอยู่ว่าอันนี้นะได้เฮิงได้ตัวนี้ วันนี้แล้วมันสุก
เจ้าเอาอิหยังแลกเอาซะ
ตัวนี้ก็ซื้อคือกันนะซื้อพันหนึ่งอันนี้ก็
1,000ได้จักอัน
หา
ได้ห้าอัน
ขาเบิดเออ
1,000ได้ห้าอันแต่ขาดเบิดแล้วพุ่นเนาะ ขายแพงอยู่นะทางไทยคือว่า ขายอันคอมเมนต์บอกด้วยพี่น้องขายเท่าใดพื้นเท่าใดนี่สาดแบบนี้
โอ้ยมันก็สินั้น
A B C D
200เลยปืนหนึ่ง ถูกเนาะ250บ่
บ่ฮู้แหละ เป็นเฒ่าแก่เฮาซื้ออยู่มื้อน่ะ บ่ได้ถามราคาเพิ่น
มันนุ่มมันหักบ่ได้อันนั้นมันบ่ได้มาหมักนุ่ม
มันเฮ็
มันบ่หมัก
ดสมัยใหม่เนาะ สาดอันนั้นได้มาเต็งไว้นี่กว่าหรือว่าเอาไปหันบ่ เดี๋ยวว่าได้ดอยน้องน้ำบ่ได้เก็บซอยแม่อันนี้เฮาเก็บไปแล้ว <laughs> ส่วนหนึ่ง เหลือเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
มันจะจากไปเลย
ขี้สาด เก็บกวาดเฮือนบัด เข้าที่เข้าทางไว้ โล่งๆ ทางเทิงกับ บ่ได้ตีเพดาน มันแหละฮ้อนพยายามฮ้อนก็อยู่บ่ได้เหือแตกเหือแตน เหือไหลไข้ย่อย ไข้แต่
อันนี้เนี่ย
ยามหนาว
ศาสตร์อันนี้ก็เข้าได้มาเอามา ได้ครับ
บ่ตะกี้ในเฮาน่ะมีหลายอยู่อันน่ะหนูกัด
เบิด
ตะกี้น่ะเนาะบักหลายๆหนึ่งผืน
นี่เบิดเลย
เบิดแล้วเก็บเรียบร้อยพี่น้อง
แต่งอนยังบ่แล้ว ของเต็ง
อ้าว เออ อันบ่ได้จะเอาผ้าห่มชื่อเจ้าคือเก่าเจ้าเด้ กันตู้เจ้าสิซื้อตู้มาหน่วยหนึ่งสิไว้ไสอ่ะ
ไปไว้ข้างนอก
เออ
มันโบกคันมันซื้อ แต่ก็บ่ได้ซื้อแล้วเขาบ่นั้นปะเพิ่นแล้วก็ ซื้อมาใส่เสื้อนี้เต็มเลย
นี่ยังอยู่ฮะ
ยังอันนี้พวก กระตุกมันก็จะบ่เก็บอันนี้ยังไหวมันก็เปื้อนมัน
ขี้ดินเปื้อนขี้ดินเปื้อนขี้ดิน
หอม
แล้วแต่เต่า
มาแล้ว สีฝุ่นนะที่มันหลั่งมาอย่าง
ฝุ่นแม่นแหละ มันเป็นปอง ไปเห็นใครก็อยากได้น้องเนย
เอาอีนั่นน่ะมาแล้วก็เนาะ หอม แพงนะจังมันซื้อเท่าใดอันนี้นะ
<laughs>
ประมาณ
ตัวใหญ่นะ900บ่
โอ้ ไอ้คือสิโตละ500ถูกบ่ 300
ประมาณ บ่อันนี้200-300แหละตัวน้อย200ตัวกลางในตัวนี้นะ
ชื่อเป็นชุดบ่อันนี้นะ
400-300
เป็นชุด
ตะกี้แห้งกะลายแหละเจ้านะอันใหายตัวน้อยๆมันนั่นให้เขานัดเขายังไป เหลือแต่ตัวใหญ่มัน โอเคพี่น้องขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามา เบิ่งมาชมไว้พอกันใหม่คลิปหน้าอีแม่เพิ่นก็จักหน่อยเพิ่นก็สิไป ใส่กับแม่มีงานบ่มื้อนี้
งานดอก
มีงานดองคนในบ้านนี่เป็น
พี่น้องเลย
หลานบ่หลานชายสาวการ์ตูนบ่แม่ สตูนเนาะ
ยังกวนนั่งกินบ่อยากให้น้ากินเด้อ
ว่าสิเก็บออกอยู่ฉันกินเบิดก็ โอเค บ๊ายบาย
ป้าที่ยังหลายเนาะ
ยังหลายยังหลายยังหลาย ทะเลตู้ปุ๊
แต่ว่าถือมาขาย <laughs> หลายจำนวนเออดีแล้วมันพอ
น้ำพอเนาะ
อยากแต่มันบ่พอกินข้าวนะที่
น้ำหวานก็ยังพอบ่เนี่ยชมน้ำหวาน
มัน บ่พอกินข้าวแล้วก็แห้งแล้ว
โอเค
ก็สิว่าอันนี้มันเหลือกินมัน
แค่แน่เนาะ
ของหลาย